เริ่มเห็นชัดเจน
ครับ
เราเริ่มได้ยินชัดเจนแล้ว Beside a tree
Bish bish beside a train
เอาไปปะเพื่อนได้ยินป่ะสองคนได้ยินป่ะสองคนได้ยินไหมว่าสอเสือเขาจะเริ่มเห็นแล้ว
Beside a train
Beside a tree
Beside a train
เธอไม่ต้องไปนึกไปไปห่วงตัว S นะ
Beside a train
เราไม่ต้องห่วงอย่าหยุด Beside a tree
Bes beside a train
เนี่ย
กลุ่มตอนแรกก็ตอนแรกครูเอ๋แบบ ก่อนที่จะเข้ามาสอนวันจันทร์เนี่ยครูเอ๋ครูเอ๋ห่วงมาก เรื่องร้อง แต่ทำไมทำมา
ผมต้องห่วงเรื่องเราห่วงเรื่องเต้นอยู่
วันแรกได้แล้วอ่ะ แต่นี่มันมาอยู่ดูเรื่องภาษา เรื่องแล้วก็เรื่องจำเนื้อ เรื่องร้องนะครูเอ๋ขออย่างเดียวเลยคือจำเนื้อให้ได้ เพราะว่ามันจะทำให้แม็กเบาใจไปอีกหนึ่งอย่าง เพราะถ้าเกิดว่าเรายังแบกทั้งเนื้อ แล้วยังแบกทั้งเต้นขึ้นไปอ่ะ
ใช่มันเลยแบบหลายอย่างแบบ
ก็ใช่ไง
เนื้อก็ยังจำนะผมไม่พอจำปุ๊บ ก็ไปนู่น
ซ้อมยังมีสติ อ่ะ วางแผนตอนนี้เรายังขาดอะไรบ้าง เพลงของเราเนี่ยที่มันยังไม่สมบูรณ์ตอนนี้มันยังขาดอะไรบ้าง แล้วใครคือคนที่ทำให้สิ่งนั้นมันขาด ช่วยกันเติม เช่นทำไมยังไม่ได้พี่ภูมิก็ต้องมาสอน พี่ภูมิมันต้องรับบทหนัก พี่ภูมิต้องมาสอนพวกเราเลย ติวเราเราทั้ง เดี๋ยววันนี้ครูเอกจะพยายามทำให้ดีที่สุดในเรื่องของการร้อง ในเรื่องของการจำเนื้อ แล้วก็ภาษา หลังจากนั้นเนี่ย ไม่ต้องว่างเลย ไม่มีเวลาว่างเลย กินกินแป๊บเดียวเชื่อครู เวลาน้อยมากนะ เวลาน้อยมากจริง แล้วก็เห็นไม่อยากเห็นพวกเราขึ้นไปเฟลบนเวที ไม่อยากเห็นจริง ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตอนนี้คือ เก่งไม่เก่งไม่รู้ เด็กน้อยเด็กโตก็ยังไม่รู้แหละ แต่ไม่มีแต่คนเก่งไม่สู้คนขยัน ไม่มีใครที่ฝึกแล้วมันไม่ได้เว้ย ต่อให้มันไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ถึงขนาดแบบไม่ได้จนแบบเกินไป แต่ว่ามันแค่ยังไม่ชำนาญ มันแค่ยังไม่สวย อย่างน้อยแม็กเต้นไม่สวยครูเอ๋ว่าครูไม่ว่า ถ้าแม็กซ้อมจนสุดใจขาดดิ้นแล้วมันไม่สวยก็คือไม่สวย แต่อย่างน้อย step เราต้องไปด้วยกันครูเอ๋พูดกับคิวเวลาเมื่อกี้นี้ อย่าทำให้พี่ภูมิอ่ะเขามาเสียเพราะเรา เราต้องรับผิดชอบเขาด้วย ถ้าเกิดว่าเขาเต้นเทพอยู่คนเดียว แล้วเราวางงองแงกกันอยู่สองคนมันไม่ได้ จะครูเอ๋ไม่ได้ทำให้เครียดแต่มันก็ต้องเครียดอ่ะ มันก็ต้องกดดันกันนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันก็มันไม่มีแรงฮึดนะลูก คือคือคือครูเอ๋ว่าการที่ครูเอ๋พูดอย่างเงี้ยมันคือกำลังใจนะ ถ้าเราเอาความรับผิดชอบมาเป็นตัวตั้งอ่ะ เราจะไม่มีข้อแม้อะไรกับมันเลย ต่อให้มันจะยากแค่ไหนก็ตาม ถ้าเรารับผิดชอบอ่ะ มาละ เย่อ่ะนะทำไมต้องทำเสียงอ่ะ อ่ะ ต่อ เอ่อ ถึงไหนละ เมื่อกี้ เมื่อกี้ถึงไหนละ อ่ะไหน
You and me turning lights out now.
ไหนลอง ท่อนร้อง you you cast a spell ร้องมา เอาพูดมา เอาร้องดีกว่า you cast a spell on me spell on me
On me fell on me, you hit me like the sky fell on me, fell on me,
นี่ like อะ like like เลิก
like.
จำไว้นะลูกตัวสะกดเขวให้ให้ความสำคัญมาก พี่ภูมิฟังไว้ด้วยเพราะภูมิจะได้ไปซ้อมให้น้องต่อ you hit me like you hit me like you hit me like the sky like like the sky มันอาจจะมันอาจจะละเอียดนะทำได้ทำทำได้ไม่เป็นไร แต่ครูอยากให้ลองพยายามดู you hit me like the sky like อย่าไล่ Like like นี่ไม่ได้เลยนะ You hit me like the sky เนี่ยไม่ได้เลยนะ You hit me like like stop ไป
เอาเริ่มใหม่เลย
หนึ่งสองสาม
You cast a spell on me
You cast a, you cast a, you cast a,
You cast a spell on me เฮ้ยอยู่นี่เหรอคี
You cast a spell อ๋อ
You cast a spell
On me, spell on me. You hit me like the sky that fell on me, fell on me.
ไม่มี the ลูกพี่คิว
And I decided
You hit me like อ๋อมีขอโทษ You hit me like the sky เอาใหม่หนึ่งสองสาม
You hit me like the sky that fell on me, fell on me.
And I decided you look well
Decided พี่แม็ก remark ตรงนี้เลย and I decided and I decided you อันนี้คือ phrasing ของมัน and I decided you look well on me well on me นะแบ่งตรงนี้ and I decided you ลองให้จบอันนี้หนึ่งสองสาม
And I decided you look well on me, well, well on me, well on me.
and I decided you look well on me well on me ไป and I decided you look well on me well on me
So let's go somewhere no one else can see you and me.
ไป so let go
Go somewhere So let go somewhere no one else can see you and me.
No one else ไม่เอา no one else.
No one else.
เออ no one else. no one else you can see
So let's go somewhere no one
else can see you and me ไป So let go somewhere no one else ไป So let go somewhere no one else หนึ่งสองสาม So let's go somewhere no one else can see you and me ทีหนึ่ง So let's go somewhere no one else can see you and me ร้องเอง
So let go somewhere no one else can see you and me.
โอเค เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพี่ภูมิเผื่อว่าพี่ภูมิแยกนั่งแยกอีกมุมหนึ่งก็ได้ เอาเอาคิวไปดูเรื่องภาษาให้ครู แล้วเดี๋ยวกลับมาลองให้ครูฟัง
ได้ครับ
ตั้งตรงนี้ก็ได้หรือจะเป็นหน้าห้องก็ได้ เพราะว่าคิวจำเนื้อได้แล้ว ถ้าภาษาได้แล้ว ก็ร้องลายประสานกันให้แม่นทั้งคู่ ภูมิด้วย
I am glad you came.
I'm glad ทำไมลูก
อ๋อ นี่คือลายประสาน
ไม่ไม่ I'm glad you came ตรงตอนตรงท้าย I'm glad you came มันมันมันมีแค่นี้เอ่อคือครูอยากขอเวลากับแม็กซ์สักประมาณ
อ๋อ อ๋อ
สิบ นาที
ได้
ในการที่จะโม่เขาเรื่องเนื้อเพลง
ได้ครับ
ทีนี้ครูไม่อยากให้นั่งว่างๆ เอาเวลา <coughs> ถ้าดูพี่พี่ภูมิดูภาษาให้น้องเลยดูภาษาดูสัดส่วน ดูสัดส่วนเพลงพูดตรงๆให้ครูด้วยที่เขาร้องอะท่อนที่เขาร้องอะเตอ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 ของคิวอะอย่าให้ยาน ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาเก็บจังหวะนะเป็นการบ้านพี่ภูมิคือ เนี่ยประมาณสิบนาที ดูภาษาเพลงนี้ แล้วก็ดูสัดส่วนเพลงพูดตรงๆของคิว แล้วเดี๋ยวครูเอกจะให้เขามาร้องให้ครูเอกฟังไปสิบนาที เดี๋ยวครูเอกเรียก
ครับผม
เอาใหม่แม็กตั้งแต่ต้น The sun goes down
Down the star,
down
sun goes down,
goes
goes down.
ไป
The sun goes down.
ไม่ sun ไม่เอา the sun sun
The sun, the sun goes down.
เออ ดี
The sun, the sun goes down. The sun, the sun goes down. The star come out.
ไม่เอาอย่าลากยาว The sun goes down the stars come out ปิด stop ไป
The sun goes down, the, the sun
Sun goes down
down, the star come out.
the stars come out and all that counts
What counts is here and now.
all that counts ไม่มี s คำว่า that ไม่มี s
All that
and all that counts is here and now here and now
counts and now, here and now.
ต่อคะ
My you, my universe, my universe will never be the same.
ดี
I'm glad you came.
ร้องเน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 ไปเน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 
Ne
เนเนเน
ne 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 ne
เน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 
ne ne ne
มาเนเนมา
ne ne
เนเน เนเน
ne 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 ne.
เออ my universe
My universe will never be the same. I'm glad you came.
โอเค โอเคคุยขอเฉพาะท่อนแรก อย่าดูเนื้อ ไป
The sun goes down, the star come out.
The stars
The star.
ใช้ใช้จำมานะ เวลาอยู่เวลาเรียนหนังสือเวลาอ่าน เวลาจะจะสอบแม็กใช้วิธีอ่านหนังสือยังไง
ก็อ่าน อ่านไม่เข้าใจ
ใช้ความเข้าใจหรือใช้ความจำ
ความเข้าใจครับส่วนใหญ่เพราะจำไม่จำไม่ค่อยได้ก็ต้องเข้าใจ พอเข้าใจปุ๊บมันถึงจะเข้าใจ
โอเคงั้นแม็กงั้นแม็กเข้าใจเนื้อเพลงไหม ว่ามันพูดว่าอะไร
บอกพระอาทิตย์ขึ้นดาวก็ออกมา
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตรงเนี้ยไม่แปลไม่เป็นครับ
โอเค the the sun goes down ก็คือพระอาทิตย์ตกไม่พระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ตกใช่ใช่พระอาทิตย์ตก
เออ The stars come out ดาวก็มีดวงดาวเต็มไปหมด
ครับ
and all that counts is here and now and all that and all that counts is here and now ก็คือว่า คือบางทีเนี่ย การไอ้คำว่า all all that counts นี่คือเหมือนมันเหมือนเรานับหนึ่งสองสามแล้วเราวิ่งอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน การที่พระอาทิตย์ตกและการที่ดวงดาวขึ้นมา มันคือการให้สัญญาณว่ามันถึงเวลาแล้วที่ universe จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจักรวาลนี้จะเปลี่ยนไป
ครับ
มันก็คือเวลากลางคืนกลางวันใช่ไหมก็คือโลกหมุน เพลงเนื้อเพลงก็แต่งเป็นเปรียบเปรียบเปรยว่า เมื่อกลางคืนกลางวัน โลกมันจะไม่เหมือนเดิม จักรวาลนี้มันจะไม่เหมือนเดิม I'm glad you came และฉันและฉันก็ดีใจที่เธอมาคือในใน part แรกมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเนี่ยแม้ต้องนึกภาพให้เห็น the sun goes down ให้เห็นภาพพระอาทิตย์ตก ลองนึกภาพพระอาทิตย์ตกในหัว the star come out นึกภาพดวงดาว and all that counts อันนี้ต้องใช้การจำเอาว่า เราจะจำมันได้ไงคำว่า all that counts ตอนนี้เราจำได้อย่างคำเนี้ย
จำได้ครับ
โอเค อ่ะงั้นงั้นเราร้องใหม่อีกทีหนึ่ง
The sun goes down, the stars come out, and all that's count is here and now. My universe will never be the
Universe
verse. My universe will never be the same. I'm glad you came.
โอเคครูจะให้แม็กจำเนื้อก่อน แล้วครูก็ไปเรื่องภาษา ไม่ต้องดู ท่อนที่ต้องร้องท่อนแรกคืออะไร ร้องมา
You can't, you
คำว่า you you cast a spell on me แปลว่าเธอร่ายมนต์ใส่ฉัน เธอทำให้ฉันต้อง